มากับใครใช่
อืม ป้าปอง
ป้าพอง
พูด หมากับไข่
มากับใคร
แล้วก็ป้าปองทำไข่
ทำไข่
แล้วก็ป้าพูดหมากับไข่แล้วก็ผมพูดอร่อย
มา เอออร่อย
แล้วก็ป้าพูดไม่ใช่หมากับไข่
อืม
อร่อย แล้วก็ป้าพูดป้าไปถามแม่
อ๋อ
แล้วก็ผมไปถามแม่แล้วก็แม่พูด
อ๋อ
แล้วก็ผมไปแล้วก็ป้าถาม
ถามว่า
มากับไข่แล้วก็ผมพูดแม่
<laughs> นึกว่าป้าถามว่าเออมาทำไข่ใช่ไหม
อืม
แมทธิวบอกว่าอร่อยใช่ไหม
อืม
<laughs> มากับใครใคร
รู้สิไข่
เออเออเพราะคนไทยเขาไม่ได้ออกลอลิงรอเรือชัดเจนเท่าไหร่ไง
เราเลี้ยงเราเลี้ยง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 
เออ
เอา Lasagne ออก
จะกิน Lasagne เหรอ
อือฮึ
สุกแล้วเหรอ
อือฮึ
เออ โอ้โหน่ากินตามเคยนะ Lasagne โอเคอาหารเย็น ของเราพี่น้องจ๋า Lasagne ร้อนๆออกจากเตา หอมกรุ่นเลยทุกคน
โอ้ขอบคุณครับนะ
โอ้มีผักด้วย สีสันสวยงามนั่นล่ะโอเค
โอ้ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปกินกันเลยจ้า ขอบคุณนะเล็ก เอาเยอะไหม
ไม่ikke så mye. Mamma, det er for mye.
ไม่เยอะ
<laughs> Jo.
โอ้
พอไหม
ครับ
อเล็กต้องไปกีฬาใช่ป่ะ
อือฮึ
ผมอยากเอาเยอะๆเพราะผมหิวข้าว
เดี๋ยวแมทธิวต้องไปฟุตบอลจะไหวไหมอะ
อืม
ฮะ เอาแค่นี้ก่อนไหม
เอาอีก
เอาอีก
เอาชีสตรงนู้น
ชีสตรงไหนนี่
อันนี้
นี้
Yeah.
เอาผักไหม
ผักอันนี
กับ้แตงสองอย่างเลย เอาน้ำเอาอะไรยังอะ
ไหน
แล้วมายืนดู
ผมอยากรู้
อเล็กเอาไหน
ไม่เอามะเขือเทศ
กินก่อนนะเพราะว่าจะไปออกกำลังกาย
อือฮึ
โอเค อันนี้เป็นอาหารนมๆจ้ะ
ครับทุกคน
ทักทายทุกคนใช้ได้ไหมผมสบายดี
สบายดีกินอะไร
อือฮึ Lasagne
น่ากินเนาะ
อืม
อือฮึน่ากิน
น่ากิน ใครจะไปไหนบอกทุกคนยัง
ผมจะไปซ้อมบอล อะไรจะไปกีฬา
กินไปพอลองท้อง เดี๋ยวกลับมากินอีกใครหิว
ไม่ผมไม่ไป
โอ้ยโอ้ยขอโทษโอ้ยง่วงนอน เทรด แมงวัง ร้อนไหม
อือฮึ
อืม
แซ่บปะ
อือฮึ
แซ่บ
แม่ไม่ได้ชิมเลยอะตอนทำอะ
ชิมสิ
อือฮึ
ไม่มันร้อนกินอยู่ กินไป เดี๋ยวแม่รอพ่อกินข้าว
อืม
เพิ่งเลิกงานนะพ่อรถติดอีกแน่ๆ คือ
ไม่หรอ
Pappa må köra mig till fotboll först.
อยู่
อืมอร่อยมาก
อืม วันนี้อาหารที่โรงเรียนอะไรนะแมทธิว
พาสต้า
พาสต้า
ซอส แฮม
กับ ham and cheese sauce
อ้าวแล้วทำไม
หิวข้าวเพราะว่า เอ่ม vad heter de som gör mat?
อืมคนที่ทำอาหาร
คนที่ทำอาหารพูดโอ้ไม่มีพาสต้า ต้มพาสต้า
ต้มพาสต้าอยู่
8
8 ถึง 10 นาที
ถึง10 นาที
อ่าแล้ว
แล้วก็รอ10 นาที
อืมแล้วเขาว่าไง
แล้วก็มาพูดอ๋อ5 นาที
5 นาทีอีกอืมแล้ว
อืม แล้วก็รอ5 นาที
เสร็จแล้ว
แล้วก็ไม่มา
ไม่มีพาสต้าเลย
ไม่มีพาสต้าเลย Komma
ได้กินแต่ซุปเฉย
För om jag hade väntat 10 minuter till, då vi ikke får friminutt.
ๆอยู่ อัน อาหารมันบ่พอนักเรียนน่ะจ้ะอาหารบ่พอนักเรียนบัดเทื่อนี้ เพิ่นก็ต้มพาสต้าอยู่ตามที่แมทธิวบอกเนาะเพิ่นก็ต้มแหละอันพ่อครัวแม่ครัวเพิ่นก็เฮ็ดอาหารนั่นล่ะ แล้วทีนี้อันคนที่นักเรียนท่ากินนั่นมันบ่มีเวลาไงจ้ะเพราะว่าอันเวลาพักมันหมดจั่งซี้นะ เวลาพักหมดสรุปแล้วแมทธินได้กินแต่ซุปเหรอ
อืม
อืมบัดนี้กลับมาหิวข้าวพี่น้องหิวข้าว นั่นแหละว่าเป็นหยังอันจังลูกข่อยจ่มหิวข้าวกินข้าวโรงเรียนบ่เคยอิ่ม นั่นล่ะอาหารมันบ่พอเด็กนักเรียนน่ะจ้ะก็โทษเขาบ่ได้ดอกนั่นล่ะ ด้วยงบประมาณของรัฐบาลนั่นล่ะคือว่าหั่นล่ะ
อืม
อะไรเล็กถูกใจ
ปาปริก้าไม่อร่อย
อร่อย ปาปริก้าไม่อร่อย
Det smakar som
อ้าววันนี้ทำไมไม่อร่อยขอแม่ชิมอเล็กบอกไม่อร่อยนี่แปลกมากนะ อืม
Det smakar som gammel.
อ่ะ สงสัยมันอยู่นานแต่ มันสุกมากไง
อือฮึ
อืม มันก็เลยบ่คายแสบ อืมดูหน้าคนหล่อ โอนน่ะบอกให้ทำหน้ารอ
แล้วก็ร้อนมาก
หล่อมาก
แล้วร้อนร้อนมาก
ร้อนมาก ทำหน้าหล่อสิไม่ใช่หน้าร้อน ไม่ทำ โอ้โห อด ทำไมต้องทำอย่างนั้น
หลอก
หนูน้อยหมวก ดำฟ้า <laughs> มีแต่หนูน้อยหมวกแดงเดฮารุเดฮา เรอพัด
อืม
Men du har svart og blått. <laughs>
อืม
กินให้มีความสุขแล้วไปทำกิจกรรม Enjoy your food
อืม
แล้วก็ go training แม่นะ
อืม
So hot.
ฮอตสิลูกอคุรัตทาอูด
ต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้
อืม
So the hot get out.
The hot get out. เดี๋ยวพ่อกับแม่มากินทีหลัง เพราะว่าเดี๋ยวแม่หิวอยู่แต่ว่าเดี๋ยวรอพ่อก่อน
อืมผมแม่รักคุณพ่อ
แม่รักคุณพ่อ
อือฮึ
<laughs> ป้าป้าเครซี่ โอ้น่ารักเนาะเหมือนยันตาเลย <laughs> บอกเพิ่นเหมือนเด็กผู้หญิงเลยเพิ่นเฮ็ดหน้าตา เอออะไร อือหือ ซูมกัน ลูกคอยหิวข้าวพี่น้องเจ้ยพี่น้อง ลูกคอยหิวข้าวตลอด
ผมได้พาสต้า
เหรอ อือหือ
Og mamma, min venner, de venter på pasta
อือ หือ
når jeg går og spiser.
อือ หือ
Og når de får, bare en skje man får ta.
เรียนทัพพีเหรอ
Mm.
เฮ้ย så ille å gi barn til mat og de mat til barn <laughs> de gi barn til mat <laughs> Gi mat til barn mener jeg.
Men mamma, det er også så fordi om de
Matthew, ikke bare spise ost, det må spise sammen med pasta og kjøtt.
Jeg vet.
Det skal være godt. Hæ, Alex?
Mm.
Hva da?
Fordi om de får ta mer enn en tapi, da de tar for mye, og så de kaster alt.
Ja. Det betyr at det kanskje det spiser ikke alt.
Mhm.
Ja, og så er det kasta etter det.
Mhm.
Det er ikke bra. Og mange barn å gjøre sånn. Det er sånn skolen må spare penger til. Derfor som det er litt som ขี้เหนียว men det er ikke ขี้เหนียว Forstår du?
อืม
สุดดี
Men mamma sier at du tar med dricka.
อืม
Tar du med dricka nästa gång? Ta med gulrot eller sånt.
Jag kan inte äta gulrot.
Hvorfor det? Og tanna dina. Ja.
ผมกินแครอทได้
โอ้โชคดีเพราะว่าแม่ทำอาหารอร่อยมาก
ขอบคุณครับ อะไรเล็ก
ผมกินแครอทได้
เออแม่รู้ว่าอะไรกิน
ดูไม่มี
อ่ะโอเค อเล็กไม่น่ารักนะ
อือฮึ
<laughs>
ๆอืมอร่อยมาก
อืม อร่อยก็กิน แต่ร้อนใช่ไหม
แม่ใส่ผงปาปริก้านิดหน่อยเอง
แล้วทำไมต้องใส่เยอะด้วยล่ะ
อร่อย
ไม่ผงปาปริก้ามันไม่ได้เพิ่มความอร่อย แต่มันเพิ่มสีสันเฉยๆ
อือฮึ
ไหน
ดู
โอเคได้เดี๋ยวนะโอเคจ้ะเดี๋ยวให้เพิ่นกินข้าวเนาะจ้ะเดี๋ยวไปเฮ็ดกิจกรรมกันเดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าเนาะสำหรับสองหนุ่มโอเคบ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบาย
ไปเริ่มดู Somboon Ann Somdied YouTube channel คุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
จุ๊บ
อู อู
ทำเซ็กซี่